แคทแนปแมวยักษ์ที่ปล่อยแก๊สสีแดงก็ประวัติที่มาที่ไปอย่างไรบ้าง วันนี้ผมจะมาสรุปให้ฟังกันครับแคทแนปเนี่ยมีขนาดร่างกายที่ใหญ่มากครับเรียกได้ว่าเป็นสัตว์ประหลาดตุ๊กตาแมวสีม่วงที่ถูกผ่าตัดโดยบริษัท Playtime ครับลักษณะก็คือนำเอาส่วนของกระดูกแล้วก็ร่างกายของมนุษย์นั้นเข้าไปในร่างกายของแมวขนาดใหญ่ตัวนี้ครับดวงตาของมันมีรูม่านตาสีดำกลมนะครับที่จะมีม่านตาสีขาวและอุ้งมือขนาดใหญ่ที่เป็นกรงเล็บนะครับที่สามารถฟันทุกอย่างให้ขาดเป็น2ท่อนได้จะสามารถปล่อยแก๊สที่ทำให้ทุกคนเนี่ยปวดหัวได้ครับแล้วก็จะเริ่มมีอาการป่วยแล้วก็จะมีอารมณ์ฉุนเฉียวจนกระทั่งเกิดภาพหลอนขึ้นมานะครับแล้วก็บังคับให้คนที่สูดดมเข้าไปเนี่ยเข้าสู่อาการหลับลึกครับการสร้างภาพหลอนของ Catnap นะครับนั่นก็คือดึงเอาเรื่องราวในอดีตที่โหดร้ายนะครับนำมาให้กับผู้ที่ฝันอยู่เนี่ยได้ประสบพบเจออีกครั้งหนึ่งครับและ Catnap เนี่ยยังสามารถสร้างภาพหลอนในระหว่างที่เรากำลังตื่นอยู่ด้วยนะครับโดยบริษัท Playtime นั้นก็ได้เปิดโครงการดูแลเด็กๆอย่าง Playcare ครับซึ่งแน่นอนว่าก็จะเป็นโดมขนาดใหญ่ครับโดยเป็นการดูแลเด็กกำพร้าทุกคนแต่ความจริงแล้วเบื้องลึกเบื้องหลังก็คือการจับตัวมาทดลองโดยการยัดเข้าไปในตุ๊กตาในรูปแบบต่างๆครับและตัวทดลองหมายเลข 1188 หรือว่า ธีโอดอร์ แกมเบรล คือเด็กที่ถูกนำมาทดลองเป็นแคทแนปครับ ธีโอดอร์ เกมเบรลหรือว่าธีโอดอร์นะครับเป็นเด็กที่ถูกรับเลี้ยงใน Playcare ครับและเขาเนี่ยอาศัยอยู่กับเพื่อนๆของเขาที่ Home Sweet Home ครับที่พักของเด็กกำพร้าที่จะไว้สำหรับการพักผ่อนแล้วก็นอนหลับเท่านั้นนะครับเด็กคนนี้เติบโตมาแล้วก็มีพฤติกรรมที่แตกต่างจากเด็กคนอื่นครับธีโอดอร์เนี่ยเป็นเด็กพิเศษที่มักจะวาดรูปของตัวเองที่จะแทนตัวเองเป็นเด็กสีม่วงครับที่อยู่ในกระดาษของเขาแล้วก็จะนั่งอยู่บนเตียงในขณะที่มีโครงกระดูกที่อยู่ทางใต้เตียงของเขานะครับได้โผล่ขึ้นมาซึ่งมันจะมีลักษณะคล้ายๆกับเจ้าตัวต้นแบบหรือว่าแขนของตัว prototype หรือว่าตัวทดลองหมายเลข 1006 ครับที่เหมือนจะสามารถสื่อสารกับธีโอดอร์ได้ผ่านทางจินตนาการของเขานั่นเองจนกระทั่งมามีวันหนึ่งครับที่ธีโอดอร์นั้นได้รับคำสั่งจากคำแนะนำของ 1006 ครับเพื่อในจินตนาการของเขาที่บอกให้เขาเนี่ยตื่นขึ้นมาในช่วงกลางดึกครับแล้วก็เริ่มไปเปิดประตูรักษาความปลอดภัยของ Playcare โดยการใช้อุปกรณ์แขน Grab Pack นะครับโดยการใช้อุปกรณ์ Grab Pack สีเขียวเพื่อใช้กระแสไฟฟ้าในการเปิดประตูพลังงานครับโดยความตั้งใจของ 1006 ก็คือต้องการที่จะให้เด็กคนนี้หลบหนีออกมาธีโอดอร์ก็ทำตามคำสั่งของ 1006 ครับแต่ว่าเขาอาจจะยังไม่เข้าใจถึงวิธีการใช้อุปกรณ์ Grab Pack สีเขียวอันนี้ครับจนทำให้กระแสไฟฟ้าเนี่ยที่ติดตัวเขาเนี่ยได้ทำให้ตัวเขาเนี่ยโดนไฟฟ้าดูดนะครับและทำให้ตัวเขานั้นก็ได้รับการรักษาที่โรงพยาบาลครับซึ่งเราว่าพนักงานของบริษัท Playtime นะครับก็ได้เข้าไปดูถึงต้นสายปลายเหตุครับสุดท้ายแล้วก็สรุปข้อมูลได้ว่ามีเด็กในจินตนาการหรือว่าหมายเลข 1006 ครับได้ควบคุมเด็กคนนี้เอาไว้อยู่นั่นเองนะฮะในช่วงระหว่างที่ธีโอดอร์บาดเจ็บนะครับก็มีการติดต่อประสานงานของบริษัท Playtime ครับที่ต้องการที่จะนำเอาเด็กคนนี้ที่มีความสามารถในการสื่อสารกับตัวทดลองหมายเลข 1006 นั้น ให้ทำการเริ่มสร้างตัว Catnap ขึ้นมาครับ และนั่นก็คือการทดลองตัวหมายเลข 1188 ครับ Catnap ถูกสร้างโดยการผ่าตัดเอาธีโอดอร์เข้าไปในร่างของตุ๊กตาแมวยักษ์ครับ แล้วมันก็สำเร็จจนได้ครับ และเป้าหมายของเจ้าตัวนี้ก็คือต้องการให้เป็นที่ดูแลของ Home Sweet Home ให้เด็กๆนั้นหลับสนิทและหลับไหล เด็กทุกคนจะไม่สามารถออกไปจากที่แห่งนี้ได้ครับ และเหมือนกับจะเป็นผู้พิทักษ์ของ Playcare แห่งนี้ด้วยรวมไปถึงบริษัท Playtime นะครับยังคงใช้โอกาสนี้ในการขายสินค้าอย่าง Catnap ออกไปสู่ตลาดโลกครับ แผนคือเป็นการโปรโมทบริษัทนะครับว่ามีการรับเลี้ยงเด็กกำพร้าที่ตรงบริเวณโซน Playcare ด้วยครับ โดยจะมีผู้พิทักษ์อย่าง Catnap คอยปกป้องเด็กๆนั่นเอง เพราะว่า Catnap เนี่ยมีการผ่านการทดสอบใน Game Station นะครับ ซึ่งตัวของ Catnap เนี่ยน่าจะมีความแข็งแกร่งกว่า Huggy Wuggy แล้วก็ Mommy Long Leg ด้วยนะครับ และเป็นสาเหตุที่ทำให้ Catnap เนี่ยอาศัยอยู่ที่ Home Sweet Home ครับผม หลังจากที่ธีโอดอร์ได้กลายเป็น Catnap นะครับ ก็มีการทดสอบมากมายครับ Catnap เนี่ยถูกขังอยู่ที่บริเวณทางใต้ดินของ Playhouse ครับ แล้วก็พนักงานเนี่ยได้มีการทดสอบ Catnap ด้วยรูปแบบมากมายครับ แต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือ Catnap นั้นบกพร่องในการสื่อสารกับมนุษย์โดยตรงครับ Catnap เนี่ยมักจะพูดอยู่คำหนึ่งเสมอครับว่า ตัวต้นแบบคือพระเจ้านะครับ และพระเจ้าจะนำตัวเขาออกไปสู่ทางออกนะครับ
Okay, this is Catnap, experiment number 1188. What's his real name again? Ah, okay. <clears throat> Hey, Theo. How you doing, bud? Normally I'd have Dr. Sawyer do this, but he's, out, let's say. So you got me until they find his replacement. First off, congrats. This is officially your fourth year in your new body, and you've made some real progress, pal. I was told that when you and the other smiling critters, you know, Dog Day, Picky Piggy, yada yada yada, were added into Playcare, that you weren't really getting along too well with the kids like everybody else was. But look at you now. The kids love you. And that red smoke. I mean, that's fantastic, isn't it? Is his voice thingy still broken? The prototype will save us. Theo, nobody's gonna save you. This prison is where you belong. We'll let you out here and there to go see the kids in Playcare, but your home is here. And as for the prototype, his home is in the labs. This is your life now. Get used to it.
ตัวละคร Catnap กับตัวละคร Smiling Critter นะครับจะกลายเป็นสินค้าใหม่ของบริษัท Playtime ครับเพื่อที่จะทำการโฆษณาเป็นแบบรายการการ์ตูนครับ Smiling Critter เนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในตัวละครที่โด่งดังมากๆครับโดยเฉพาะมันมีการเล่นกับตัวละครอย่าง Catnap ครับเพราะว่าเด็กพวกนี้เนี่ยมักจะซนในช่วงเช้านะครับแต่ว่าจะนอนหลับ ยากในช่วงกลางคืนครับทำให้ตัวแคทแนปนั้นก็มีความสามารถในการปล่อยแก๊สสีแดงเพื่อที่ทำให้พวกเขาเนี่ยหลับไหลแล้วก็มีความสุขก่อนนอนครับ จนกระทั่งมีการวางจำหน่ายตุ๊กตาแคทแนปแล้วก็ตัวละครอย่าง Smiling Critter ไปครับแต่ว่าสิ่งที่มันเกิดเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นก็คือมันมีการออกข่าวที่แปลกมากๆครับที่มีเด็กที่ใช้งานเจ้าตัวตุ๊กตาแคทแนปครับมันอยู่ดีๆก็สามารถกดปุ่มฟังก์ชันที่อยู่ที่ห่างของมันได้ครับที่ทำให้ตัวของแคทแนปนั้นมีการปล่อยควันสีแดงออกมาโดยอัตโนมัติครับ แบบในการ์ตูนเลยครับแต่ว่าสิ่งที่มันแปลกก็คือเด็กๆที่ได้สูดดมเข้าไปที่หลังจากซื้อสินค้าของ CatNap นั้นกลับมีอารมณ์ที่ฉุนเฉียวแล้วก็เกิดฝันร้ายขึ้นครับหลังจากนั้นบริษัท Playtime ก็ปิดข่าวเงียบครับแล้วก็ยกเลิกสินค้าของเจ้าตัว CatNap ออกไปและนำสินค้าทั้งหมดกลับมาที่บริษัทครับรวมไปถึงเนี่ยยังมีการสื่อสารของพนักงานที่บ้านพักของเด็กกำพร้า Home Sweet Home ด้วยครับว่าหลังจากที่ CatNap เนี่ยได้ปล่อยแก๊สสีแดงออกไปที่เป็นรูปปั้นนะครับแคทแนปเนี่ยก็มักจะจ้องหน้าคนที่เป็นพนักงานทุกคนนะครับเหมือนกับว่าตัวของเขาเนี่ยจะคิดอะไรบางอย่างอยู่นั่นเองและช่วงเวลาต่อมาก็คือจุดเริ่มต้นของ House of Joy ครับหรือว่าช่วงเวลาแห่งความสุขได้กำเนิดขึ้นมาแล้วครับนั่นคือตัวทดลองหมายเลข 1006 ครับได้เริ่มปล่อยความสามารถของตัวเองครับนั่นก็คือการที่ทำให้มีการเกิดชั่วโมงแห่งความสุขขึ้นมาหรือว่า House of Joy ครับนั่นก็คือการปลุกตุ๊กตาทุกตัวนะครับที่ถูกทดลองให้ออกอาละวาดครับแล้วก็กัดกินพนักงานทุกคนที่อยู่ในบริษัท Playtime ครับและเวลาก็ผ่านไปหลายสิบปีครับเราหุ่นตุ๊กตาทุกคนที่หิวโหยนะครับทุกคนหิวกันหมดเลยครับก็ค่อยๆกินซากของพนักงานไปทีละคนนะครับจนกระทั่งไม่เหลือใครอยู่ที่บริษัทเลยครับจนสุดท้ายแล้วพวกมันเนี่ยก็ต้องมาล่ากันเองครับแล้วสุดท้ายแล้วตัวแคทแนปเนี่ยน่าจะเป็นหนึ่งในสุดยอดสูงสุดของห่วงโซ่อาหารของสัตว์ประหลาดที่บริษัท Playtime นั้นได้สร้างขึ้นมานั่นเองนะครับสุดท้ายแล้วแคทแนปเนี่ยก็ได้ดูแลบ้านเด็กกำพร้าที่ Home Sweet Home ครับแล้วก็มีเป้าหมายใหม่ครับนั่นก็คือการบูชา Prototype หรือว่าตัวต้นแบบ 1006 ครับนั่นก็คือเขาจะจัดการทุกคนที่เป็นตุ๊กตาที่พยายามต่อต้านกับ CatNap นะครับรวมไปถึงติดต่อต้านกับ Prototype ด้วยและแน่นอนว่าตอนนี้ CatNap เนี่ยเขามีพิธีกรรมใหม่ครับนั่นก็คือการสังหารและดึงหัวของตุ๊กตาทุกตัวครับแล้วจะเอาไม้ไปเสียบแล้วก็เริ่มทำพิธีกรรมครับและตัวของ CatNap เนี่ยได้ทำการจัดการกับตุ๊กตาทุกๆตัวที่อยู่ตรงบริเวณด้านหน้าของบริษัทครับลามไปจนถึงที่ Game Station ครับแล้วก็ยังเอาตุ๊กตาที่ตายไปแล้วนะครับมาบูชายัญด้วยที่อยู่ทางถ้ำใต้ดินครับเพื่อที่จะบูชาตัวต้นแบบ 1006 ครับ รวมไปถึงโครงกระดูกของมนุษย์ด้วยนะครับแน่นอนมีคนต่อต้านก็ยังคงมีคนเชื่อฟังแคทแนปอยู่ครับตัวของคุณครู delight ที่อยู่โซนโรงเรียนเด็กกำพร้าเนี่ยได้หวาดระแวงตัวแคทแนปมากๆครับจนมีการทำข้อตกลงกับแคทแนปว่า จะดูแลโรงเรียนนี้ให้นะครับไม่ให้มีผู้บุกรุกเข้ามาครับและแคทแนปบอกว่าตอนนี้เด็กๆนั้นได้ปลอดภัยแล้วนะครับทำให้ครู delight นั้นก็สบายใจขึ้นเพราะว่าแคทแนปเนี่ยเป็นผู้พิทักษ์ที่คุณครู delight ก็คาดหวังว่าจะคอยดูแลเด็กๆนั่นเองนะครับแต่สุดท้ายแล้วแคทแนปนั้นก็เป็นคนที่จัดการกับพวกเด็กๆเหล่านั้นจนหมดนั่นเองส่วนเหล่า Smiling Critter นะครับตุ๊กตาสัตว์ยิ้มนะครับตัวเล็กๆไม่สามารถต่อกรกับแคทแนปได้ครับเชื่อฟังคำสั่งของ CatNap ครับโดยการหยุดผู้รุกรานทุกคนที่อยู่ในดินแดน Playhouse ครับ ส่วนตัวละครอย่าง Dog Day นะครับซึ่งเป็นหนึ่งใน Smiling Critter ตัวสุดท้ายนะครับที่ต่อต้าน CatNap ครับกลับพ่ายแพ้นะครับแล้วก็ถูกจับมาทรมานแล้วก็ CatNap นั้นจะนอนอาศัยอยู่ที่ตรงบริเวณคุกครับมันจะตื่นขึ้นมาแล้วก็ค่อยกัดกิน Dog Day ไปทีละคำอย่างช้าๆครับถือว่า Dog Day นั้นเป็นตัวละครที่ทรมานที่สุดเลยก็ว่าได้ครับและเหตุการณ์ของเนื้อเรื่อง Poppy Playtime Chapter ที่ 3 ก็ปรากฏตัวขึ้นครับแคทแนปจะพบเราในซากรถไฟที่เกิดเพลิงไหม้นะครับเขาจะจับตัวเราโยนลงมาสู่ตรงบริเวณเครื่องบดขยะครับหลังจากนั้นเราก็จะหนีรอดออกมาแล้วตัวของเรานั้นก็จะหนีออกมาแล้วก็ไปทำภารกิจกับโอลี่แล้วก็ poppy ครับทั้งสองคนมีเป้าหมายให้เราเนี่ยจัดการกับแคทแนปให้ได้ครับหลังจากนั้นแคทแนปก็จะปรากฏตัวมามองหน้าเราเป็นระยะระยะนะครับโดยตัวของมันเนี่ยจะปรากฏตัวมาตรงบริเวณ Home Sweet Home ครับโดยการปล่อยแก๊สสีแดงโดยการสร้างภาพหลอนให้เราเนี่ยไปเผชิญหน้ากับอดีตอันโหดร้ายครับนั่นก็คือผีฮักกี้วักกี้นั่นเองหลังจากนั้น CatNap นะครับก็จะปรากฏตัวมาในโซน Playhouse อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ควบคุมเหล่า Smiling Critter ครับให้ไล่ล่าแล้วก็จัดการเรานะครับโดยเราสามารถใช้ปืนพลุไฟนะครับ ทำการหยุดเจ้าพวก Smiling Critter แล้วก็หนีออกมาได้ทันครับจนกระทั่งได้พูดคุยกับ Dog Day ครับจนได้รู้ความจริงว่า CatNap เนี่ยเหมือนจะเชื่อฟังตัวต้นแบบ 1006 ครับ และในสายตาของ CatNap ที่มอง Prototype นะครับเขามองว่าเหมือนกับเป็นพระเจ้าเลยแล้วก็เหมือนกับจะเป็นซูเปอร์ฮีโร่ด้วยที่คอยช่วยเหลือเขานะครับแล้วก็แน่นอนว่าเขาได้ฆ่าทุกคนที่ต่อต้าน Prototype นั่นเองนะครับแต่สุดท้ายแล้วจุดจบของ CatNap ก็มาถึงครับหลังจากที่ตัวเรานั้นเนี่ยได้เชื่อมอุปกรณ์แล้วก็ทำให้สัญญาณไฟฟ้ากลับมาทำงานอีกครั้งหนึ่งครับในโซน Playcare แห่งนี้จะมีพื้นที่ทางใต้ดินที่เป็น gas station ครับซึ่งจะเป็นโซนสำหรับการที่จะทำให้ตัวของแก๊สสีแดงนั้นกลับมาใช้งานแล้วก็จะปรับเข้าสู่ โซนปกตินะครับนั่นก็คือในพื้นที่ของ Playcare จะไม่มีการใช้แก๊สสีแดงอีกต่อไปครับนั่นคือตัวเรานั้นได้นำแบตเตอรี่ชิ้นสุดท้ายที่ออลลี่ให้มาครับไปจ่ายพลังงานเพื่อที่จะทำการเปิดให้ตัวของแก๊สนั้นเข้าสู่ระบบอีกครั้งหนึ่งครับและไม่มีการรั่วไหลเกิดขึ้นนั่นเอง ในระหว่างนั้นตัวเรานั้นก็ต้องเผชิญหน้ากับแคทแนปที่ไล่ล่าเราครับแล้วก็เกิดการสร้างภาพหลอนเกิดขึ้นจนกระทั่งเนี่ยเราได้เห็นถึงร่างอันผอมแห้งของตัวมันนะครับแล้วมันก็ทำการวิ่งไล่ล่าเรานะครับหลังจากนั้นตัวของเรานั้นก็จะขึ้นลิฟต์มาที่ตรงบริเวณซ่อมแซมกระแสไฟฟ้านะครับตรงนั้นเนี่ยเราต้องเผชิญหน้ากับแคทแนปที่เป็นร่างหลอนนะครับ และในตอนจบนะครับตัวของ Catnap เนี่ยจะเผชิญหน้ากับเรานะครับที่ได้ชาร์จพลังไฟฟ้าจนครบนะครับแล้วก็ใช้เจ้าตัวอุปกรณ์ไฟฟ้าสีเขียวนะครับทำการช็อตไปที่ตัวมันนะครับแต่ว่ามันยังไม่เป็นอะไรนะครับจนกระทั่งมันได้เริ่มการปล่อยแก๊สครับทำให้ปฏิกิริยาลูกโซ่ก็เริ่มทำงานครับทำให้ตัวมันเนี่ยเกิดเพลิงไหม้ครับร่างกายของมันลุกเป็นไฟครับเสร็จแล้วแคทแนปนั้นก็ได้อ้อนวอนต่อ Prototype ในวาระสุดท้ายครับนั่นก็คือการยื่นมือของมันออกมานะครับในขณะที่แคทแนปก็คุกเข่าลงและยอมจำนนนะครับเหมือนกับเป็นการถวายพรให้กับพระเจ้าครับสุดท้ายแล้วตัวต้นแบบอย่าง 1006 หรือว่า Prototype นั้นก็ได้ใช้นิ้วในการแทงไปที่ตัวมันนะครับแล้วก็ลากตัวแคทแนปออกไปนั่นเองนะครับและคาดเดาว่าน่าจะนำไปอยู่ในร่างกายของมันเพิ่มเติมอีกด้วยนั่นเองนะครับ และนี่ก็คือส่วนสำคัญเลยนะครับที่มันจะมีลักษณะคล้ายๆกับ Mommy Long Legs เลยครับที่ Mommy Long Legs แล้วก็ตัวละครฮักกี้วักกี้แล้วก็ตัวละครอย่าง CatNap นั้นน่าจะหลอมรวมเข้าไปอยู่ในร่างของเจ้าตัว Prototype 1006 นั่นเองนะครับและนี่คือประวัติทั้งหมดของ CatNap ครับขอบคุณทุกคนมากที่เข้ารับชมกันแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ในคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้ด้วยนะครับคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากเพื่อนกดไลค์กันเยอะๆด้วยแล้วกันนะครับเพื่อเป็นการทำประวัติตัวละครต่อไปครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ